สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มาสรุปผลที่ออกนะคะ มาเลนะคะ ที่แอดให้ฟันสี่รูดสี่ค่ะ ผลที่ออก แปด เก้า หก เก้า สี่ ล่างตรงๆเลยค่ะ เก้า สี่ ค่ะ แอดเน้นเน้นรูดนะคะ ฟันรูดสี่นะคะ ก็มาตัวที่แอดจัดจับให้นะคะ เก้า สี่ นะคะ มาดูหวยมาเล มาเลวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ มันจะออกวันพุธ เสาร์ แล้วก็อาทิตย์ค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบเอ็ด หกสี่ มาเลนะคะ แอดฟันรูดหกนะคะ แอดจับสามตัวด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ถ้าชอบก็จับ ไม่ชอบก็ผ่าน เนี่ยค่ะ ที่แอดจับคู่ให้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า แปด ห้า เจ็ด ห้า หก หก แปด หก เจ็ด หก หก นะคะ ที่แอดจับคู่ให้นะคะ ฟันรูดนะคะ ฟันรูดหกนะคะ ที่แอดฟันเน้นๆฟันรูดหกนะคะ ที่แอดจับคู่ตามนี้เลยค่ะ เน้นๆนะคะ ห้า เจ็ด ห้า หก หก เจ็ด ถ้าติดศูนย์มาก็จะเป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก นะคะ ตามนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ